เอาให้สองสองแมตช์จบเลย
ไม่จบเดี๋ยวมีอาทิตย์หน้าอีกรอบหนึ่ง
เอาเอามันเป็นแบบ
เสาร์หน้า
เสาร์หน้าแบบเดิม
จำไว้นะเวลามันเดินตลอดนะมันออกข้างมันไม่มันไหลเรื่อยๆนะ
ยังพี่ยังยัง แม่งไม่ได้เอาไอ้เหี้ยนั่นมาแม่งหมุนยาก
หมายถึงผมต้องยังไง ผมต้องหมุนยังไง อย่างนี้ใช่ไหมโอเค เอาเป็นแนวนอนไหม
แล้วแต่
ในแนวนี้มัน
แนวนอนมันหมุนง่ายไหม
ไม่ใช่ตั้งตั้งมือถือ
แนวนี้มันมันมันแบบว่าชัดกว่า ไหนวะ shot clock อยู่ไหนวะ
ยังไง
อ๋อ
พี่ไฟหลบหน่อย เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ระวัง shot clock แปดวินะ ระวัง shot clock ด้วยนะ
ที่มันรี shot clock
เขาไม่กดปะ เขาไม่กดเหรอ
เมื่อกี้มันรี shot clock ป่าวะ
เขาไม่กดอ๋ออ๋อรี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 
ใครออกแบบเสื้อเนี่ยน่ารักมากเลย คือเดี๋ยวนี้มันมีมีเยอะกว่าเมื่อกี้นับแน่นอยู่แล้ว ไม่ก็หลุดได้ในอดีต
จัดไป เฮ้ย
นิดเดียว
เอาแหละเล่นเล่นเราเล่นถึงสัปดาห์พี่ มันมาว่ะทีหน้าต้องมาดิ
ใครลง
บอกเนี่ยได้ทีเดียว
แล้วใคร เอ
ลงมาได้นิดเดียว
ไอ้ก่อน นี่ไปข้าวกิน
เพราะว่ามันเอาว่า
เวลา ที่อ่ะตรงนั้นที่จะได้คลายพูด
แล้วแล้วต่อยเนี่ย
ระหว่าง
เก็บแรง
ที่ให้งาน
ปอบแรง
เออตอบกลับเหมือนที่เขาต้องตีความ
ไป
สลับกันลงก็ได้พี่ให้พี่เขาลงก่อน
เล่นที่ไหนอ่ะ ตัวทุกความเล่นสนาม
พวก กินแก้ว กินแก้วตรง
เข้ามาเข้ามาตัวจับ
ใครมีที่รัดนิ้วมาเปล่าวะ โอ้นิ้วหัก
ใช่แล้วตอนที่กดลงไปเติม
โดนไป
ให้ถึงเวลา
บอกว่าเต้นหรือติดวัน
ยังไม่เติม
เฮ้ย
ฝูงฝีฝูงฝี
อยู่เขาตึงได้อยู่นะ
อ่ะเอ๊ะ
เออนี่แม่ง
ดีแล้วดีแล้วโยชิ
เราลงเปล่าวะ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
โอ้ห้าแต้มเองสบาย
เกมพาร์ทเบรกสองลูกแล้วเร็ว เร็ว เอาเกมผิดมาดิ
เฮ้ยไปเปลี่ยนตัวยกทีม
นี่ครับ
เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้
จะขอเวลา
สวย
มันน่ายิงเลย
จานเดี๋ยวขอเวลานอกนะครับ
สวยเว้ย
ดีแล้วโยดีแล้วดีดี
ดีแล้ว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 
<laughs>
เทเลทับบี้
ไปลง
อยากลงกับเนมกินว่ะ
ไปคนแล้วครับแล้วก็ลง
ลงหมดเลยเหรอ เอลงก่อนไหม
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวค่อยสลับ
น่ะ